การติดตั้งไฟฟ้าในอาคาร เราจะมาดูวิธีการเดินสายไฟฟ้าและการต่อสายไฟฟ้า หัวข้อ ห้าจุดหนึ่ง ข้อกำหนดการเดินสายไฟฟ้าและวัสดุ การเดินสายบนผิวหรือการเดินสายแบบเกาะผนัง แบบ Surface Wiring อ่าก็จะประกอบไปด้วยรูปตัวอย่างการเดินสายแบบโค้งแล้วก็แบบทางตรงนะครับ ถ้าแบบทางตรงระยะห่างของกิ๊บและสายจะห่างประมาณ สิบถึงสิบสอง เซนติเมตรนะครับ แต่ถ้าเป็นมุมโค้งตรงนี้จากมุมโค้งมาหากิ๊บตัวแรกก็จะห่างกัน สาม เซนนะครับ เพื่อความแข็งแรงเราก็จะเสริมตรงกลางเข้าไปด้วยนะครับ ในหัวข้อที่ ห้าจุดหนึ่งจุดสอง การเดินสายในท่อโลหะ ในการเดินท่อโลหะนะครับ แล้วก็ท่ออโลหะก็คือท่อ พี วี ซี นะครับ ก็จะเป็นการเดินสายแบบฝัง ถ้าเราต้องการฝังเราก็กรีดผนังแล้วก็ทำการเดินท่อนะครับ แล้วก็ฝังท่อไปในผนัง ถ้าเป็นการเดินสายแบบเกาะผนังนะครับ ในการแยกสายเราต้องมีกล่องต่อแยกสายนะครับ เพื่อความสวยงาม ตัวนี้ก็จะเป็นรูปการต่อกล่องสวิตช์โดยการเดินท่อโลหะนะครับ ก็จะมี connector ต่อเข้ามากล่องสวิตช์นะครับ หัวข้อที่ ห้าจุดสอง วิธีการเดินสายไฟฟ้าด้วยเข็มขัดรัดสาย วัสดุและอุปกรณ์ในการตีเส้นนะครับ อ่าก็จะประกอบไปด้วยตะปูตีกิ๊บนะครับ อ่าจะมีสองขนาดก็คือสั้นกับยาวนะครับ แต่ถ้าเป็นขนาดสั้นส่วนมากก็จะเป็นตีไม้นะครับ แต่ถ้าเป็นยาวก็จะต่อกับผนังที่เป็นคอนกรีตเป็นปูนนะครับ ค้อนตีกิ๊บนะครับ แล้วก็มีดินสอสำหรับขีดเส้น อ่ากิ๊บรัดสายก็จะมีตั้งแต่ขนาดเบอร์ศูนย์จนถึงเบอร์เจ็ดนะครับ บักเต้านะครับ ใช้ในการตีเส้นในแนวดิ่งและแนวนอน ตลับเมตรใช้ในการวัดระยะห่าง เมตรเหล็กนะครับ หรือไม้บรรทัดขนาด สี่สิบ ฟุตนะครับ ใช้ในการตีเส้นนะครับ ลูกดิ่งใช้ในการหาเส้นในแนวตั้งนะครับ หัวข้อที่ ห้าจุดสองจุดสอง การใช้เข็มขัดรัดสายและระยะเข็มขัดรัดสาย ในการติดตั้งสายไฟฟ้าแบบติดผนังนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะตีเส้น เมื่อตีเส้นเสร็จเราก็วัดระยะห่างของกิ๊บ จากนั้นเราก็ทำการตีกิ๊บระยะห่างตัวนี้ประมาณ สิบถึงสิบสอง เซนนะครับ มุมโค้งก็จากตัวมุมถึงกิ๊บตัวแรกก็ประมาณ สาม เซนนะครับ การคลี่สายไฟฟ้านะครับ วิธีที่ง่ายก็คือเราต้องใช้โลในการคลี่สายไฟฟ้านะครับ โลตัวนี้ถ้าเราคลี่สายออก ถ้าสายเหลือมันจะไม่ยุ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นขดแบบนี้นะครับ ให้เราเอาสายขดในออกนะครับ ถ้าเราเอาขดนอกออก อาจจะทำให้สายไฟฟ้า ยุ่งแล้วก็คลี่สายออกยากนะครับ การรีดสายและการรัดสายไฟฟ้านะครับ ในการรีดสายไฟฟ้าลำดับแรกเราก็คือรัดกิ๊บไว้ก่อนนะครับจากนั้นก็ใช้ผ้าเศษสะอาดนะครับ ทำการรีดสายให้เรียบจากนั้นก็ทำการรัดกิ๊บนะครับ ในการเดินสาย ไฟมุมฉากนะครับในมุมฉากตัวนี้ก็จะมีระยะห่างกิ๊บ ทำมุมอยู่ สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับ หัวข้อที่ ห้าจุดสาม วิธีการเดินสายไฟฟ้าด้วยท่อโลหะบางหรือท่อ อี เอ็ม ที นะครับ ห้าจุดสามจุดหนึ่ง วิธีการดัดท่อโลหะบางเป็นมุมโค้งฉากนะครับ ตัวนี้ คือตารางของขนาดท่อนะครับถ้าท่อขนาดหนึ่งส่วนสองนิ้วนะครับหรือสี่หุนนะครับระยะ take up ตัวนี้ ก็คือห้านิ้วนะครับหน่วยที่เราใช้จะเป็นหน่วยนิ้วนะครับ ในตลับเมตรเราก็มีนะครับ ถ้าขนาดท่อ สามจุดสี่ เอ้ย สามทับสี่ นิ้วนะครับระยะ take up จะอยู่ประมาณหกนิ้วนะครับ ถ้าเป็นท่อขนาดหนึ่งนิ้วระยะ take up ก็จะอยู่ประมาณแปดนิ้วนะครับ ระยะท่อหนึ่งนิ้ว หนึ่ง หนึ่งส่วนสี่ก็คือนิ้วสองนะครับระยะ take up จะอยู่ประมาณสิบเอ็ดนิ้ว ในการดัดท่อนะครับให้งอโค้งฉากตัวนี้ ขั้น ลำดับแรกเราต้องหาระยะ H ก่อนเราต้องการความสูงเท่าไหร่นะครับจากนั้นเมื่อเราได้ความสูงแล้วเราก็วัดระยะ take up เหมือนกับในรูปนี้นะครับ จุด take up ก็คือเราต้องวัด H ก่อนต้องการสูงประมาณห้าสิบเซน เราก็วัดมาห้าสิบเซนจากนั้น เมื่อถึงตรงนี้แล้วเราก็วัด ย่นกลับมาอีกถ้าเป็นท่อหนึ่งส่วนสองนิ้วก็ห้านิ้วครับระยะ take up ตัวนี้จากนั้นเราก็ทำการดัดท่อนะครับ เราก็จะได้ความสูงตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นรูปตัวอย่างในการเดินท่อนะครับ โดยใช้ท่อโลหะบางนะครับ ในการดัดท่อตัวนี้เราจะใช้ bender bender ดัดท่อ bender ดัดท่อตัวนี้ก็จะมีหลายขนาดนะครับก็คือตามขนาดของท่อเลย ถ้าเราต้องการดัดท่อหนึ่งส่วนสองนิ้วเราก็ใช้ bender ขนาดหนึ่งส่วนสองนิ้วนะครับ ถ้าต้องการหนึ่งนิ้วก็ใช้ bender ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ bender แต่ละขนาดใช้แทนกันไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเรานำ bender คนละขนาดมาดัดอาจจะทำให้ท่อเราบี้แล้วก็ไม่สวยนะครับ วิธีการดัดท่อโลหะบางเป็นรูปตัว U นะครับ เหมือนกับวิธีการดัดโค้งเก้าสิบองศา ก็คือเราวัดระยะความสูงจากนั้นเราก็วัดระยะ take up ขึ้นมานะครับ ห้าจุดสามจุดสาม วิธีการดัด ท่อโลหะบางเป็นรูปคอม้านะครับหรือ offset นะครับ ในการ offset ตัวนี้ก็จะมีมุม ซีต้านะครับที่เราต้องการดัด มุมเท่าไหร่นะครับเราก็เอาตัวคูณเข้าไปนะครับคูณความสูงเข้าไปเราก็จะได้นะครับ ดังรูปตัวนี้นะครับ สูตร S เท่ากับ H คูณ N นะครับ H ตัวนี้ก็คือความสูง ต้องการความสูง สิบ เซน เราก็เอา สิบ ไปคูณกับ N ถ้ามุมตัวนี้ ห้า นิ้ว สิบ นิ้วนะครับ สิบห้า องศา ห้าองศา สิบ องศานะครับ เป็นองศานะครับ เราก็สามารถคูณได้นะครับ วิธีการดัดตัวนี้นะครับ เขาก็จะใช้ตัวนี้มุม สี่สิบห้า มุมซีต้าเท่ากับ สี่สิบห้า เห็นไหมครับ ตัวคูณก็คือ หนึ่งจุดสี่ ดังนั้นเราก็เอา หนึ่งจุดสี่ ไปคูณกับ เก้า นิ้วนะครับ ก็คือความสูงของตัวนี้นะครับ เราก็จะได้ความสูง เพราะเวลาเราดัดแล้วนะครับ มุมตัวนี้มันจะต่างกันเพราะว่าความยาวท่อมันลดลงนะครับ ตัวนี้เป็นรูปตัวอย่างในการดัด offset คอมะนะครับ ห้าจุดสามจุดสี่ การร้อยสายไฟฟ้าเข้ากับท่อร้อยสายนะครับ ในขั้นตอนการร้อยสายนี้เราต้องเดินท่อให้เสร็จก่อน จากนั้นเมื่อเราเดินท่อเสร็จแล้ว เราก็ทำการร้อยสายโดยสอดฟิตเทปเข้าไปใน ท่อ แล้วก็ดึงสายจาก ปลายข้างหนึ่งออกมานะครับ โดยใช้ฟิตเทปดึงนะครับ รูปตัวอย่างการร้อยสายของท่อโลหะอ่อนแบบฝังก็มีนะครับ ตัวนี้ ห้าจุดสี่ วิธีการเดินสายไฟฟ้าด้วยท่อ พี วี ซี นะครับ ท่อ พี วี ซี ก็จะมีหลายขนาดนะครับ ที่เราใช้งานก็จะมี สามทับแปด หนึ่งทับสอง หนึ่ง นิ้ว สี่ นิ้วนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ท่อนะครับ เดินท่อก็จะมีพวกข้องอนะครับ มี clamp ตัว U หรือ strap ยึดท่อนะครับ ในการยึดท่อ ก่อนที่เราจะเข้าบล็อกนะครับ ก็จะมีพวก connector นะครับ connector แล้วก็มี bushing bushing ก็คือกันสายบาดนะครับ lock nut ก็คือทำหน้าที่ล็อก connector ไว้ นะครับ ให้แน่นนะครับ ส่วนรูปนี้เป็นรูปการดึงสายโดยใช้ fish tape นะครับ เข้ามาในกล่องแยกสายนะครับ หรือ เราจะเดินท่อแบบไม่ต้องมีข้องอนะครับอ่าก็คือการดัดมุมโค้งนะครับ ถ้าดัดโค้งตัวนี้เราก็คือจะใช้ไดร์เป่าลมร้อนในการดัดท่อนะครับ ตัวนี้ก็จะมี เป็น square box นะครับ ตัวนี้ก็เป็น octagon box หรือบล็อกแปดเหลี่ยมนะครับ ห้าจุดห้า การต่อสายไฟฟ้านะครับ วิธีการปอกสาย หรือการปอกฉนวนสายไฟฟ้าด้วยมีดและคีมนะครับ ในมีดปอกสายตัวนี้นะครับ ปกติแล้วในการเดินสายไฟฟ้านะครับ การปอกสายจะเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในการปอกสายเราก็ใช้คัตเตอร์ในการปอก ทฤษฎีการปอกสายก็จะเป็นแบบ เหลาดินสอนะครับ คล้ายๆเหลาดินสอเพื่อไม่ให้คมมีดไปจิกกับตัวนำทองแดงนะครับ หรืออาจจะใช้คีมปอกสายแต่ถ้าเป็นคีมปอกสายก็จะง่ายหน่อยนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปก็ จะได้ตามขนาดที่เราต้องการนะครับ แต่ถ้าเป็นคีมปอกสายแบบนี้ราคาค่อนข้างสูงนะครับ การต่อสายไฟฟ้าเข้ากับหลักดินหรือหลักต่อสายนะครับ โดยปกติแล้วหลักดินเราจะมีแคมป์ในการต่อสายนะครับ แต่ถ้าระยะนานๆไปเนี่ยอาจจะทำให้ จุดต่อตัวนี้เกิด คราบฟลักขึ้นนะครับ อาจจะทำให้จุดต่อสายหลวม ดังนั้นวิธีการต่อสายที่กับหลักดินก็คือหลักต่อสายตัวนี้ก็คือ ต้องหลอมนะครับ หลอมตัวนำไฟฟ้าเข้ากับหลักดินนะครับ การต่อสายแบบหางเปียนะครับ ขั้นตอนนี้วิธีนี้ ที่เรานิยมใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับ โดยนำปลายสายทั้งสองเส้นเข้ามาหมุนตีเกลียวเข้าไปนะครับ เป็นแบบหางเปียตัวนี้นะครับ เราเรียกว่าการต่อแบบหางเปียนะครับ การต่อสายแบบตัวที ตัวนี้เป็นเส้นยาวนะครับ เราก็ทำการปอกสายตรงกลางแล้วก็ เอาตัวนี้เข้ามาแยกนะครับ พันเข้าไปแบบตัวทีหรือแบบแยกทางเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นแบบแยกสองทางนะครับก็จะหมุนตีเกลียว เส้นหนึ่งตีเกลียวมาฝั่งนี้นะครับ อีกเส้นหนึ่งก็ตีเกลียวมาฝั่งนี้นะครับ เป็นการต่อสายแบบแยกสองทางนะครับ การต่อสายไฟฟ้าแบบต่อตรงนะครับ แต่ถ้าเป็นเส้นเดียวเราก็ หมุนเป็นเส้นตรงตัวนี้นะครับ ตีเกลียวสลับกันไปคนละข้างนะครับ แต่ถ้าเป็นสายคู่นะครับ ให้เราต่อสายให้เยื้องๆกันนะครับ เพื่อเวลานานๆไปนะครับ เทปพันสายอาจจะชำรุดเสียหาย ตัวนำไฟฟ้าทองแดงอาจจะแตะกันได้ อาจจะทำให้ช็อตหรือลัดวงจรนะครับ การหุ้มฉนวน รอยต่อสายไฟฟ้านะครับ วิธีที่เราใช้กันทั่วไปก็คือใช้เทปพันสายในการพันเทปนะครับ ที่จุดต่อสายนะครับ แล้วก็ที่สองก็จะเป็นไวนัสนะครับ เมื่อเราต่อแบบหางเปียเสร็จแล้ว เราก็ใช้ไวนัสในการ หุ้มฉนวนจุดต่อสายในกล่องแยกสายก็ได้นะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็อาจจะใช้ไส้ไก่นะครับ พันเก็บสายไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ไส้ไก่หรือท่อเก็บสายนะครับ สรุปสาระสำคัญนะครับ ก็จะมีหลักๆอยู่ห้าข้อนะครับ ข้อกำหนดในการเดินสายไฟฟ้าและวัสดุนะครับ การเดินสายก็จะมีการเดินแบบท่อ ร้อยท่อ พี วี ซี ท่อโลหะ หรือเดินแบบเกาะผนังนะครับ วิธีการเดินสายไฟฟ้าด้วยเข็มขัดรัดสายก็จะเกี่ยวกับพวกวัสดุอุปกรณ์ในการตีเส้น ในการ วัดระยะนะครับ หรือในการรีดสายในการคลี่สายต่างๆนะครับ วิธีการเดินสายด้วยท่อโลหะบางนะครับ ก็จะเป็นวิธีการดัดท่อนะครับ ดัดโค้ง เก้าสิบ องศา หรือดัดแบบออฟเซ็ตคอม้า แล้วก็ดัดเป็นรูปตัว ยู นะครับ วิธีการเดินสายไฟฟ้าด้วยท่อ พี วี ซี ก็จะเป็นการดัดท่อ โดยไม่ใช้ข้อต่อนะครับ ก็ใช้พวกไดร์เป่าลมร้อนในสำหรับดัดท่อ พี วี ซี นะครับ หรืออาจจะมีพวกข้อต่อสำเร็จรูปนะครับ ในการเดินท่อ พี วี ซี นะครับ การต่อสายไฟฟ้านะครับ ก็จะเป็นการต่อสายแบบต่างๆ ตั้งแต่มีการปอกสายนะครับ แล้วก็มีวิธีการเก็บสายไฟฟ้า หุ้มฉนวนด้วยเทปพันสาย โดยใช้ไว้นัดนะครับ เป็นต้นนะครับ สำหรับวิธีการเดินสายไฟฟ้าและการต่อสายก็มีเพียงเท่านี้นะครับ